ได้แล้ว 6 ทีมคว้าตั๋วไปโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส และไปดูสรุปอันดับโลกของทั้ง 24 ทีมที่เข้าร่วมในศึกคัดโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศโปแลนด์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในรายการคัดโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศโปแลนด์ โดยคะแนนสะสมของทั้ง 24 ชาติที่เข้าร่วมในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรายการใหญ่ของนักตบสาวทั้ง 24 ชาติที่เข้าร่วมในรายการนี้ และก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อย 6 ชาติที่ผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบสุดท้ายโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในช่วงกลางปีหน้า โดยในกลุ่ม A ทีมที่ได้เข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมนั่นก็คือทีมชาติโดมินิกัน และก็ทีมชาติเซอร์เบีย ส่วนกลุ่ม B ก็จะได้ทีมชาติตุรกี และก็ทีมชาติบราซิล มาในกลุ่ม C ที่มีประเทศไทยอยู่ร่วมด้วยที่ได้ผ่านเข้าไปนั่นก็คือทีมชาติสหรัฐอเมริกา และก็ทีมชาติโปแลนด์ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในกลุ่มนี้ได้เข้าไปนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นทั้ง 6 ชาติที่ได้เข้าไปร่วมในรายการศึกโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสในช่วงกลางปีหน้า โดยจะรวมกับเจ้าภาพฝรั่งเศสอีก1ทีมก็จะเป็น 7 ทีม ส่วนอีก 5 ทีมนั้นก็จะให้สิทธิ์ทีมชาติแอฟริกาอีก 1 ทีม ที่เหลืออีก 4 ทีมก็จะเป็น ทีมจากทวีปเอเชีย 1 ทีม อีก 3 ทีมก็จะคัดจากอันดับโลกที่ดีที่สุดหลังจากจบรายการ VNL ปีหน้านะครับท่านผู้ชม และเราไปดูอันดับโลกของแต่ละชาติทั้ง 24 ชาติที่เข้าร่วมในรายการคัดโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศโปแลนด์ หลังจบรายการนี้นักตบสาวไทยก็รั้งอันดับที่ 4 ของกลุ่ม 4 นะครับท่านผู้ชม ส่วนอันดับที่ 1 ของโลกในปัจจุบันนะครับ เมื่อวันที่ 25 กันยายนก็ยังคงเป็นทีมชาติตุรกี คะแนนที่ได้ตอนนี้ของตุรกีอยู่อันดับ 1 นั่นก็คือ 397.46 คะแนน อันดับที่ 2 ก็เป็นทีมชาติสหรัฐอเมริกา มีคะแนนสะสมอยู่ตอนนี้ก็คือ 358.62 คะแนน ส่วนอันดับที่ 3 ในตอนนี้ก็คือทีมชาติบราซิล มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 352.55 คะแนน อันดับที่ 4 นั่นก็คือเซอร์เบีย คะแนนสะสมอยู่ที่ 350.86 คะแนน อันดับที่ 5 ก็เป็นทีมชาติอิตาลี มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 338.97 คะแนน และอันดับ 6 ก็เป็นประเทศจีน คะแนนสะสมอยู่ที่ 329.65 คะแนน อันดับ 7 ก็เป็นทีมชาติโปแลนด์ อยู่คะแนนสะสมก็อยู่ที่ 327.89 คะแนน อันดับที่ 8 ก็เป็นทีมชาติโดมินิกัน คะแนนสะสมอยู่ที่ 308.86 คะแนน อันดับที่ 9 ก็เป็นทีมชาติญี่ปุ่น มีคะแนนสะสม 305.09 คะแนน และก็อันดับที่ 10 ก็จะเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ มีคะแนนสะสม 287.94 คะแนน อันดับที่ 11 ก็จะเป็นทีมชาติแคนาดา มีคะแนนสะสม 265.66 คะแนน อันดับที่ 12 ก็เป็นทีมชาติเยอรมนี มีคะแนนสะสม 228.36 คะแนน อันดับที่ 13 ก็จะเป็นทีมชาติไทย มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 222.00 คะแนน และอันดับที่ 14 ก็จะเป็นทีมชาติเบลเยียม มีคะแนน 199.58 คะแนน อันดับที่ 15 ก็เป็นทีมชาติฝรั่งเศส มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 184.99 คะแนน อันดับที่ 16 ก็จะเป็นของทีมชาติปอร์โตริโก มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 177.67 คะแนน อันดับที่ 17 ก็จะเป็นทีมชาติอาร์เจนตินา มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 177.17 คะแนน อันดับที่ 18 ก็จะเป็นทีมชาติเช็ก มีคะแนน 171.96 คะแนน อันดับที่ 19 ก็จะเป็นทีมชาติยูเครน มีคะแนนอยู่ที่ 171.30 คะแนน อันดับที่ 20 ก็จะเป็นทีมชาติบัลแกเรีย มีคะแนนอยู่ที่ 165.39 คะแนน อันดับที่ 21 ก็จะเป็นทีมชาติเคนยา มีคะแนนอยู่ที่ 162.42 คะแนน อันดับที่ 22 ก็จะเป็นทีมชาติโคลอมเบีย มีคะแนนอยู่ที่ 149.21 คะแนน อันดับที่ 23 ก็จะเป็นทีมชาติคิวบา มีคะแนนอยู่ที่ 147.63 คะแนน และอันดับที่ 24 ก็จะเป็นทีมชาติสโลวีเนีย มีคะแนนอยู่ที่ 141.28 คะแนน ส่วนทีมชาติเกาหลีใต้ก็หล่นลงไป 2 อันดับนะครับ มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 93.72 คะแนน ก็รั้งอันดับที่ 40 ของโลกนะครับสำหรับทีมชาติเกาหลีใต้ นี่ก็เป็นผลงานของนักตบสาวๆทั้ง 24 ประเทศนะครับ ที่ได้เข้าร่วมในรายการศึกโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศโปแลนด์ และก็ได้ 6 ทีมที่ได้เข้าไปเล่นในรายการโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสแล้วนะครับ ก็จะเป็น 6 ทีม ในสาย A ก็จะได้ทีมชาติโดมินิกันและก็เซอร์เบีย ในสาย B ก็จะได้ตุรกีกับบราซิล ส่วนในสาย C ก็จะได้สหรัฐอเมริกา และก็ทีมชาติโปแลนด์ นักตบสาวไทยก็ต้องไปรอลุ้นคะแนนสะสมอันดับโลกให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็ให้ใน1ถึง10 ก็มีโอกาสได้เข้าไปเล่นในโอลิมปิกได้ ส่วนโปรแกรมของนักตบสาวไทยต่อไปก็จะไปเล่นในรายการเอเชียนเกมที่ประเทศจีนเมืองหางโจวในวันที่ 1 ตุลาคมนักตบสาวไทยก็จะลงพบกับไต้หวัน เวลา 13.30 น.นะครับท่านผู้ชมและก็วันที่ 2 ตุลาก็จะลงพบกับ ทีมชาติมองโกเลียในเวลา 13.30 น.ถ่ายทอดสดโดยทางช่อง PPTV 36 นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของนักตบสาวไทยและทีมวอลเลย์บอลหญิงที่เข้าร่วมในรายการคัดโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศโปแลนด์ก็ได้จบลงไปเรียบร้อย มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เหมือนเดิมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคลิปนี้ไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม